โรงเรียน ครับเดี๋ยวพาเข้าไปดูในชั้นเรียนเด็กนักเรียนก็กำลังร้อน กินน้ำโอ้อันนี้ซ่อมนะ ขอกินน้ำ หิวน้ำนะครับกินน้ำที่ก๊อกนี่เลย นักเรียนก็หิวน้ำดูด น้ำไม่ค่อยมีน้ำน้อย แย่งกันดูดใหญ่ อืม เปิดแล้ว แต่น้ำก็ไม่มีเสียดายทุกหยดนะน้ำมีประโยชน์ทุกหยดเลย อืม ดูสิ หิวน้ำ หนูพูดภาษาไทยได้ไหม หนูพูดภาษาไทยได้ไหม ได้เหรอหนูเรียนชั้นอะไรลูก เรียนเรียนเรียนห้องไหนห้องไหน เออเดี๋ยวลุงเข้าไปดูหน่อยนะในห้องนะ ลุงเข้าไปดูหน่อยน้ำไม่มีเหรอหนูทำไมไม่ไปเอาน้ำที่นู่นน่ะเขาแจกน้ำเป็นแก้วๆข้างนอกนู่นน่ะเดี๋ยวลุงแจกให้เดี๋ยวหนูไปนะเดี๋ยวลุงหยิบให้ คงจะครูไม่ให้หยิบ ก็อันนี้ก็สาธารณสุขครับมาบริการ ใหญ่ให้ดูในห้องเรียนเลย ห้องเรียนเป็นอย่างนี้ฮะ ไอ้ขั้นห้องด้วย ฝาไม้ขัดแตะ นี่คือห้องเรียน ไม่มีโต๊ะเลย แถมพื้นก็ไม่ค่อยดี พื้น อ๋อหนูออกมาจากห้องโน้นเลยลูกโอ้โหลุงไป Hello how are you เอ่อคนไทย คิดว่าลุงเป็นฝรั่ง คนฝรั่งคิดว่าลุงเป็นคนไทย คนมอญ เออนักเรียน ที่นี่นะครับเป็น เป็นชนชั้นมอญไซย่าเป็นคนมอญพุทธครับ ก็เนี่ยกระดานดำเป็นอย่างนี้ ด้านนอกที่รถพวกเรามาเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวให้ดูรถที่เรามาเด็กที่เมื่อกี้ลุงขออนุญาต ขออนุญาตเด็กโอ้วันนี้น้ำไหลแล้ว เด็กหิวน้ำกินน้ำจากก๊อกกันเลย เดี๋ยวไปเอาน้ำนะเดี๋ยวลุงเดี๋ยวลุงหยิบให้ อืม ลุงใหญ่คิดว่าส้วมเดินมาที่ไหนได้เป็นห้องเรียน ไม้เขาเยอะนะนี่เอาไม้มาปู แล้วก็ ดู ภาษาพม่าภาษาเมียนมา แต่เป็นไม่รู้ภาษาภาษาเมียนมาครับ แต่ว่าเป็นเด็ก เด็กเด็กมอญเชื้อสายเมียนมาเรียนครับ ก็ให้ดูคร่าวๆนะครับ เพราะว่า ลุงใหญ่ มีแบตเตอรี่น้อย หาห้องน้ำก่อน มันก็ไม่มีสักที นะ ไม่มีห้องน้ำสักที ไม่รู้เขานี่ภาษาพม่า ภาษาทางการก็คือภาษาพม่าอันนี้ห้อง ห้องสุดท้ายอุ้ย มีคน <laughs> อยู่ตรงข้างหลัง อืม โอเคนี่คือ ประลัมพิธีที่ใหญ่มา นักเรียนทั้งโรงเรียนก็คงจะมีก๊อกน้ำก๊อกเดียว ซึ่งเป็นของดี สำหรับเขามากเลย ต้องมากินกันที่นี่ ส่วนลุงใหญ่ก็ต้องระวังเพราะข้างล่างเป็นโพรง ลุงใหญ่จะตกลงไป แล้วก็พิการณที่หมู่บ้านมอนไซย่าได้ ดังนั้นลุงใหญ่ต้องระวัง กระโดดดูสิ ชุบปียา อ่ะเดี๋ยวไปถ่าย แบบ อันแน่ออนทัวร์ แต่นี่คือไม่แน่ออนทัวร์จะถ่ายในป่า เขาอยู่กันที่นู่นลุงใหญ่ไม่อยู่ ลุงใหญ่ไปถ่าย อ้าว ตาม ป่าเขาลำเนาไพร โอ้ลุงใหญ่ไปเข้าป่าแบบเขาดีกว่านะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้คนนี้ออกมาก่อน นี่ก็มี ซุ้มต่างๆซึ่ง คน ประชากรมอญไซย่าหรือคนมอญมาอยู่กันที่นี่ ดูต้นมะพร้าวจะรู้นะครับว่า หมู่บ้านนี้อายุเท่าไหร่แล้ว เขาคำนวณกันจากต้นมะพร้าวแล้วก็บวกเข้าไปนิดหน่อย คือคนมาอยู่ที่แรกก็ยังไม่ปลูกมะพร้าว ไปอยู่ไปสักหน่อยก็จะปลูกมะพร้าว แต่ว่าปลูกหมากเนี่ย มาอยู่ปั๊บปลูกเลย ดูสิเห็นไหมต้นหมาก อืม นี่เป็นวัยรุ่นหลังโรงเรียน ซึ่งลุงใหญ่ก็คิดว่าลุงใหญ่จะไป เข้าห้องน้ำ ไปหาที่เข้าห้องน้ำ ตรงนี้นี่เองครับ ไม่รู้เขาห่วงห้ามไม่ให้ถ่ายหรือเปล่า แต่ว่าลุงใหญ่จะไปเยี่ยวนะปวดท้องเยี่ยวครับขอถ่ายหน่อย ขอถ่ายหน่อย นี่กี้ที่ว่าเห็นหลังโรงเรียน นี่เป็นเอ่อ บ่อน้ำบ่อน้ำบ่อน้ำของโรงเรียน ครับ ใช่ ลุงใหญ่เห็นห้องน้ำแล้ว อยู่ที่นู่นไกลมากเลยนี่เห็นไหมซูมให้ดูนี่ห้องน้ำ อืม ไกล ดูสิ เขา ทำห้องน้ำไว้ไกล ไกลจากห้องเรียนเมื่อกี้นี่คือห้องเรียนที่ลุงใหญ่ ถ่ายเมื่อกี้นี้ ครับก็ โอเค คลิปนี้เป็นคลิปอ่า เล็กๆที่โรงเรียนครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไม่แน่ออนทัวร์ครับ โดยลุงใหญ่ใจดี เก้าสิบสามจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์โรงแรมผาสุกปราณบุรี วันนี้บุกที่หมู่บ้านมอนเซีย in เมียนมา โอ้ย เจอสาวๆ เดี๋ยวเข้าไปถ่ายสาวๆกันกลัวไม่สวย เสริมสวยกันใหญ่ มาแล้ว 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 Hello, can you speak English? โอเค เขาคง แต่งตัวสวยๆเพื่อไป เอ่อต้อนรับคนไทย ใหญ่ตามไป มีเสื้อด้วย นี่ถ่ายย้อนแสง จะถ่ายให้ดูรอบนอก อันนี้ตามแสงครับ คลิปนี้ ก็คงเอาแค่นี้ก่อนครับ ตามแสง เนี่ยเขาก็อยู่กันอย่างเงี้ยฮะ เขาอยู่กันแบบ ออกไปจากหมู่บ้าน มีมอเตอร์ไซค์ บ้างเดินบ้าง ก็อยู่กัน ตามที่ต่างๆ ฮัลโหล โอ้ ฮัลโหล this one อ่า ผู้หญิง อันนี้ผู้ชาย เขาไม่รวมกัน อันนี้เห็น มีรางรถไฟ รางรถไฟด้วย ไปขุดมาจากไหนไม่รู้ สนิมเขอะเลย ใครให้มาก็ไม่รู้ นี่ผู้ชาย ฮัลโหล สวัสดีครับ อันนี้ก็มาพักร่ม ไม่เข้าไปกินน้ำ กินน้ำ กินน้ำ อืมแถมให้ดูหน่อย แถมย้อนแสงหน่อย โอเคครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตาม ไม่กลัวแล้วแดด กลัวไม่มัน แถมใหญ่ แถมนิดแถมหน่อย